ตอนที่654ซือหม่าเซียน ซือหม่าเซียน เมื่อได้ยินชื่อนี้แม้แต่ทุกคนในวิทยาลัยสัตว์ประหลาดก็ยังประหลาดใจเล็กน้อย ในความเป็นจริง ความจริงที่ว่าซื่อมาเซียนไม่ได้เข้าร่วมวิทยาลัยสัตว์ประหลาดนั้นค่อนข้างเป็นกระบวนการในตำนาน สายตาของทุกคนในวิทยาลัยสัตว์ประหลาดจ้องไปที่ใบหน้าของหลงเย่โดยพร้อมเพรียงกันและหลงเย่คนบ้าคนนี้ก็แทบไม่แสดงอาการลำบากใจเลย ปรากฏว่าหลังจากที่ซื่อมาเซียนเข้าเรียนที่วิทยาลัยสัตว์ประหลาดเขาก็ไปที่วิทยาลัยสัตว์ประหลาดเพื่อรายงานเมื่อเปิดเทอม ในทวีปชิงหลัวสถานะของวิทยาลัยสัตว์ประหลาดนั้นคล้ายกับของวิทยาลัยเชรคในใครจะไม่อยากเข้าร่วมวิทยาลัยสัตว์ประหลาด อย่างไรก็ตามเมื่อซื่อมาเซียนมาถึงประตูของวิทยาลัยสัตว์ประหลาดอย่างมีความสุขเขาก็บังเอิญไปชนเข้ากับคนคนหนึ่ง ชายคนนั้นยืนอยู่ที่ประตูโรงเรียนขวางทางเขาแล้วพูดกับเขา ไอ้หนูคุณมีเงินไหมชายหัวโล้นยกมือขึ้นขวางซือหม่าเซียน คุณเป็นใครซือหม่าเซียนได้รับการยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะรุ่นหนึ่งและแม้กระทั่งประสบความสำเร็จในการเข้าเรียนสถาบันสัตว์ประหลาดหน้าอกของเขาเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่ง อย่ากังวลว่าฉันเป็นใคร คุณดูเหมือนสุนัขในเสื้อผ้าเอาเงินมาให้หน่อยชายหัวโล้นลูบนิ้วไปที่เขา คุณกำลังมองหาความตายใช่ไหมไปให้พ้นคุณทำให้เวลาลงทะเบียนของฉันล่าช้าคุณจ่ายได้ไหมซือหม่าเซียนเลิกคิ้วระเบิดความโกรธและในเวลาเดียวกันพลังอันแผ่วเบาก็ถูกปลดปล่อยออกจากร่างกายของเขา คุณมีเงินไหมชายหัวโล้นถาม มีแต่มันเกี่ยวอะไรกับคุณดวงตาของซือหม่าเซียนฉายแววเย็นชา2 นาทีต่อมา แน่นอนมีค่อนข้างน้อยทั้งหมดเป็นของฉันชายหัวโล้นเหยียบหลังของซือหม่าเซียนด้วยเท้าข้างเดียว ด้วยความสามารถของคุณทำไมคุณยังมาที่วิทยาลัยสัตว์ประหลาดกลับไปอาบน้ำและนอนซะชายหัวโล้นรับเงินหันหลังกลับและเดินเข้าไปในวิทยาลัยสัตว์ประหลาดพร้อมกับเชิดหน้าขึ้นสูง ซือหม่าเซียนลุกขึ้นทั้งเลือดที่ปากความแค้นในใจพุ่งถึงขีดสุดเขาคำรามหันหลังและวิ่ง หลังจากนั้นไม่นานเขาก็เข้าร่วมวิทยาลัยชิงหลัว เมื่อนึกถึงสถานการณ์ในตอนนั้นหลงเย่จะไม่อายได้อย่างไรสำหรับเรื่องนี้เขาถูกลงโทษโดยวิทยาลัยสัตว์ประหลาดถ้าคณบดีไม่คิดที่จะสนใจเขาฉันเกรงว่าเขาจะไม่มีโอกาสเข้าวิทยาลัยสัตว์ประหลาดเลย ในเวลานี้เมื่อได้ยินชื่อซือหม่าเซียนซื่อมาเซียนก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มเมื่อมองไปที่เขา อ่ะแฮมยกเว้นหยุนเอ๋อฉันจะทุบแกหลงเย่เทียบกำปั้นของเขา ฮ่าฮ่าฮ่านักเรียนทุกคนของวิทยาลัยสัตว์ประหลาดอดไม่ได้ที่จะหัวเราะ ทั้งอูหลินไม่รู้ว่าคู่ต่อสู้ที่อยู่ข้างหน้าเขามีความสัมพันธ์กับหลงเย่ในขณะนี้ความสนใจของเขาอยู่ที่ซื่อมาเซียน ซื่อหม่าเซียนไม่สูงนักสูงเพียง1 6 เมตรรูปร่างของเขาค่อนข้างสมส่วนและดวงตาของเขาก็ไม่เล็กเกินไปเทียบได้กับของถังวูหลินรูปร่างดูผอมไปหน่อย เขามองไปที่ถังอูหลินด้วยสายตาที่โหยหา ดังนั้นเมื่อถังอูหลินสบสายตาของเขาเขาก็อดไม่ได้ที่จะตกใจฉันคิดกับตัวเองว่าผู้ชายคนนี้ต้องการทำอะไร ซื่อหม่าเซียนต้องการทำอะไรสิ่งที่เขาคิดนั้นง่ายมาก ตอนนี้ทั้งอาณาจักรชิงหลัวรู้ว่ากัปตันคนนี้จากวิทยาลัยเชรคนั้นทรงพลังมากและหลายคนกำลังเปรียบเทียบเขากับหลงเย่ซื่อมาเซียนถูกหลงเย่ทุบตีและขโมยค่าเล่าเรียนของเขาไปซึ่งถูกมองว่าเป็นความอัปยศสูตลอดชีวิต ต่อมาเขาพบหลงเย่3 ครั้งติดต่อกันโดยต้องการแก้แค้นอย่างไรก็ตามทุกครั้งที่อยู่ในมือของหลงเย่ระยะเวลาที่เขาสามารถถือครองได้ลดลงอย่างต่อเนื่อง สิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกเศร้าใจว่าช่องว่างระหว่างตัวเขากับหลงเย่นั้นมากเกินไปและเขาอาจจะตามไม่ทันในชั่วชีวิตนี้ หลังจากนั้นเขาก็ทำงานหนักและฝึกฝนอย่างหนักเป็นเวลา3 ปีแล้วที่ฉันเห็นเจ้าบ้านหลงในการแข่งขันครั้งนี้เขาทำงานอย่างหนักและเป้าหมายของเขาคือหลงเย่ ในสายตาของเขาถังอูหลินเป็นมาตรฐาน ตราบใดที่เขาสามารถเอาชนะกัปตันของวิทยาลัยเชรคได้เขาจะกลายเป็นผู้มีชื่อเสียงทันทีในโลกของปรมาจารย์วิญญาณของทวีปชิงหลัวและให้ทุกคนรู้เกี่ยวกับเขา ในเวลานั้นเขาจะสามารถยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับหลงเย่ดังนั้นหลังจากที่เขาถูกลอตเตอรี่เขาก็ตั้งตารอการมาถึงของการต่อสู้ครั้งนี้ตอนนี้เขาเต็มไปด้วยความคิดเกี่ยวกับวิธีปราบปรามถังอูหลินอย่างสมบูรณ์และชนะเกมโดยตรง ในสนามแข่งขันผู้ตัดสินณจุดนั้นไม่ได้ประกาศกฎใดๆแต่เพียงสังเกตทั้งสองฝ่ายก่อนเริ่มนับถอยหลัง 5 4 3 2 1 เริ่มเกม บนพลับพลาฟางเอ๋อนั่งตัวตรงทุกคนการแข่งขันได้เริ่มขึ้นแล้วมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะในการประลองที่แข็งแกร่งนี้ผู้เข้าแข่งขันซือหม่าเซียนเคลื่อนไหวก่อนและเขาได้ปลดปล่อยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของเขา ตามที่คาดหวังไว้สำหรับนักเรียนที่ดีที่สุดของวิทยาลัยชิงหลัวด้วยแหวนวิญญาณสีม่วงห้างนี่เป็นรูปแบบแหวนวิญญาณที่เทียบได้กับนักเรียนที่โดดเด่นของวิทยาลัยสัตว์ประหารวิญญาณการต่อสู้ของซื่อมาเซียน ผู้เข้าแข่งขันนั้นทรงพลังมากชื่อมัน กล่าวกันว่าเป็นตัวตนที่เกิดจากการผสมกันระหว่างมังกรที่แท้จริงและวิญญาณสัตว์หายากของทาคิน มันมีพลังของมังกรยักษ์และความเร็วของทาคินในเวลาเดียวกันมันไม่ใช่จิตวิญญาณการต่อสู้อีกต่อไปในประเภทมังกรพีแต่ดำรงอยู่ด้วยเลือดครึ่งหนึ่งของมังกรที่แท้จริง พื้นที่รอก็ได้ยินคำอธิบายหลังจากฟังฟางเอ๋อแนะนำก็ถึงเวลาที่เซี่ยเซี่ยและหยวนเอินจะยิ้ม ทั้งอูหลินยืนนิ่งสนามที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง500 เมตรนั้นใหญ่เกินไปในระยะไกลซื่อมาเซียนรีบเข้ามาหาเขาพร้อมกับเสียงของเกมที่เริ่มขึ้น วงแหวนดวงวิญญาณดวงที่1และดวงที่2บนร่างของซือหม่าเซียนส่องแสงทีละดวงร่างกายที่ผอมบางของเขาก็ขยายขนาดออกไปเรื่อยๆระหว่างการวิ่ง ขาของเขาหนาและทรงพลังและร่างกายของเขาก็เริ่มใหญ่โตขึ้นหางยาวลากไปด้านหลังเขายักย้ายสองเขางอกออกมาจากยอดหัวของมัน โทโรซอรัสมันทรงพลังมากจริงๆเลือดมังกรแท้ที่เขาครอบครองนั้นมาจากมังกรแท้ที่เก่งเรื่องความแข็งแกร่งในหมู่ราชามังกรทั้ง9ดังนั้นการรักษาสายเลือดจึงทรงพลังมาก ในความเป็นจริงยังมีช่องว่างระหว่างจิตวิญญาณการต่อสู้ของซือหม่าเซียนกับมังกรเขาวัวตัวจริง เพราะเขามีเพียงจิตวิญญาณการต่อสู้เท่านั้นแต่ไม่เหมือนกับถังวูหลินสู้มู่และหลงเย่เขาไม่มีพลังแห่งสายเลือด เหตุผลที่หลงเย่มีพลังก็คือในขณะที่จิตวิญญาณของเขาเป็นราชามังกรภูเขาเขายังมีสายเลือดของราชามังกรภูเขาด้วยเมื่อรวมทั้งสองอย่างเข้าด้วยกันความแข็งแกร่งของมันก็น่ากลัวอย่างยิ่งโดยธรรมชาติ ในขณะที่ซือหม่าเซียนวิ่งอย่างดุเดือดศีรษะของเขาอยู่บนพื้นและร่างกายของเขาเปล่งออร่าที่น่าสะพรึงกลัวออกมาขณะที่เขาวิ่งวงกลมรัศมีสีเหลืองยังคงกระจายออกจากใต้เท้าของเขา ควบคุมแรงโน้มถ่วง นี่เป็นทักษะวิญญาณที่ทรงพลังมากและด้วยความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นจำนวนทวีคูณที่สามารถควบคุมแรงโน้มถ่วงได้ก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกัน ซือหม่าเซียนซึ่งมี5สามารถควบคุมแรงโน้มถ่วงให้เพิ่มขึ้น5เท่าแต่ตัวเขาเองไม่ได้รับผลกระทบ แม้ว่าถังอูหลินจะไม่ได้ยินคำอธิบายของฟสงเอ๋อแต่เขาสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเมื่อซื่อมาเซียนปล่อยวิญญาณเขารู้สึกถึงความผันผวนของออร่าของมังกรเขาเลิกคิ้วเบาๆแล้วยืนรอผลกระทบของซือหม่าเซียน ซือหม่าเซียนกำลังวิ่งอย่างรวดเร็วขาหลังที่หนาของเขาวิ่งอย่างดุเดือด ศีรษะของเขาถูกลดระดับลงและแสงเย็นส่องไปที่เขาของเขาวงกลมของการควบคุมแรงโน้มถ่วงยังคงเพิ่มความผันผวนภายนอก เมื่อเขาอยู่ห่างจากถังอูหลินไม่ถึง100 เมตรผลของการควบคุมแรงโน้มถ่วงได้มาถึงเท้าของถังอูหลินแล้ว ดวงตาของถังอูหลินสว่างขึ้นในขณะนี้ด้วยแสงสีทองที่ส่องประกายในเวลาเดียวกันกับที่ประกายสีทองเปล่งประกาย ชั้นของเกล็ดสีทองก็ปกคลุมทั่วร่างกายรัศมีสีทองสองดวงลอยขึ้นจากเท้าแหวนดวงวิญญาณดวงแรกส่องแสงและร่างของมังกรทอง กรงเล็บมังกรทองคู่หนึ่งแขวนอยู่บนลำตัวทั้งสองข้างของเขามองไปทางซือหม่าเซียนมีเพียงความเย็นชาในดวงตาของเขา วงแหวนวิญญาณดวงที่3บนร่างของซือหม่าเซียนสว่างขึ้นณขณะนั้นแม้ว่าเขาต้องการที่จะเอาชนะทางอูหลินอย่างสุดใจแต่เขาก็ไม่ได้ประมาทคู่ต่อสู้เลยแม้แต่น้อย วงแหวนวิญญาณดวงที่3ถูกปลดปล่อยออกมาและสิ่งที่วิญญาณนักสู้มังกรเขามอบให้เขาก็คือชั้นเกล็ดหนา ตอนที่655การปราบปรามอย่างสมบูรณ์ พวกมันเป็นเกล็ดสีน้ำตาลแดงซึ่งแต่ละอันมีรูปร่างคล้ายสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน แต่ไม่เหมือนกับเกล็ดของถังอูหลินตรงที่เกล็ดของเขาแบนและไม่มีขอบที่ยกขึ้น ด้วยเกล็ดที่ติดอยู่กับมันออร่าของมันเปลี่ยนไปอีกครั้งและแม้แต่ร่างกายของมันก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยความยาวรวมหางก็เกิน5 เมตรแล้วความเร็วนั้นเร็วพอๆกับรถไฟนำวิญญาณควบม้า ตีหลังจากนั้นจะมีชุดของแผนคอมโบจิตวิญญาณการต่อสู้ของมังกรเขานั้นเป็นประเภทการโจมตีที่แข็งแกร่ง บวกกับการควบคุมแรงโน้มถ่วงและความเร็วอันทรงพลังของมันเองซือหม่าเซียนมีวิธีการต่อสู้มากมายเกินไป เมื่อเห็นว่าเขากำลังจะไปถึงถังอูหลินโมเมนตัมอันยิ่งใหญ่ดูเหมือนจะขับเคลื่อนพื้นที่ทั้งหมดบนเวทีการแข่งขันให้พุ่งเข้าหาถังอูหลินดูเหมือนว่ามันเป็นเพียงการกระแทกด้านหน้า แต่ความจริงแล้วอากาศรอบข้างที่ขับเคลื่อนโดยพุ่งนี้ถูกบีบเข้าด้านในตลอดเวลาทำให้ถังอูหลินไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ในเวลาเดียวกันซือหม่าเซียนซึ่งกำลังวิ่งอย่างดุเดือดด้วยความเร็วสูง จริงๆแล้วส่ายหัวเล็กน้อยตลอดเวลาราวกับว่าเขาสามารถปรับทิศทางของเขาในช่วงเล็กๆได้ตลอดเวลา ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากมากที่จะหลีกเลี่ยงการโจมตีของเขาด้วยการหลบแม้ว่าพวกมันจะหลบได้ แต่พวกมันจะถูกระงับโดยสมบูรณ์ในแง่ของโมเมนตัม ในการดวลระดับมาสเตอร์เมื่อโมเมนตัมถูกระงับโดยคู่ต่อสู้ มันจะยากเกินไปที่จะหันหลังกลับ รอยยิ้มจางๆปรากฏบนใบหน้าของถังอูหลินเขาไม่หลบเมื่อเห็นว่าร่างกายที่สง่างามเหมือนมังกรมีเขากำลังจะโจมตีเขาเขาจึงก้าวไปข้างหน้าในทิศทางของซือหม่าเซียน เขาเพิ่งก้าวไปแต่มีเสียงคำรามของมังกรลึกออกมาจากร่างกายของเขามันเหมือนกับเสียงของโลกที่ตื่นขึ้นเมื่อมังกรดินพลิกตัว แสงสีทองแรงกล้าพุ่งออกมาจากขาขวาของเขาและเขากระทืบอย่างแรงบนพื้นท่ามกลางเสียงคำรามของมังกร ถังอูหลินเลือกจังหวะได้ดีมากแม้ว่าการพุ่งของซื่อมาเซียนจะหลบได้ยากมันไม่ง่ายสำหรับเขาที่จะชะลอความเร็วหรือหยุดเมื่อเขาเร่งสุดกำลัง ดังนั้นเมื่อถังอูหลินกระทืบเท้าขวาลงบนพื้นอย่างดุเดือดซือหม่าเซียนก็พุ่งเข้าสู่แสงสีทองที่ส่องประกาย บูมเวทีการแข่งขันที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง500 เมตรคำรามอย่างรุนแรงเมื่อเท้าของถังอูหลินล้มลงมังกรน้อยสีทอง8ตัวที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าพุ่งออกมารอบๆสถานที่ที่เขาลงจอด มังกรน้อยทั้ง8แต่ละตัวเงยหน้าขึ้นและร่างสีทองของพวกมันก็พุ่งขึ้นไป พวกมันทรงพลังทะนงตัวและมีออร่าของความเหนือกว่าที่อธิบายไม่ได้ เมื่อเสียงสวดมังกรลึกของถังอูหลินดังขึ้นโมเมนตัมของการพุ่งไปข้างหน้าของมังกรออกฮอนก็เปลี่ยนไปทันที ซึ่งเป็นสัญญาณของความอ่อนล้าอย่างชัดเจน จากนั้นโทโรซอรัสก็พุ่งเข้าไปในวงกลมแสงสีทอง ในขณะนี้ซือหม่าเซียนรู้สึกเพียงว่าเลือดที่พลุ่งพล่านในร่างกายของเขาและพลังวิญญาณที่กลมกล่อมดูเหมือนจะถูกตัดขาดในทันที และการสั่นสะเทือนจากส่วนลึกของจิตวิญญาณทำให้เขาสูญเสียความสามารถในการควบคุมร่างกายของเขาในทันทีเลือดในร่างกายดูเหมือนจะแข็งตัว คุณรู้ไหมว่าเขาเพิ่งหมดแรงมันเป็นหายนะเมื่อสถานการณ์นี้เกิดขึ้นภายใต้เงื่อนไขของการระเบิดเต็มขนาด พลังมหาศาลพุ่งขึ้นจากเบื้องล่างแต่เกล็ดของมังกรหดตัวลงณขณะนั้นในสายตาของผู้ชมสิ่งที่พวกเขาเห็นคือร่างขนาดใหญ่ที่กำลังเคลื่อนไปข้างหน้าก็หยุดนิ่งไปชั่วขณะหลังจากก้าวเข้าสู่รัศมีสีทอง ความแตกต่างระหว่างการเคลื่อนไหวและความนิ่งนี้ช่างยิ่งใหญ่เสียจนการแสดงสีหน้าของทุกคนอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจจากนั้นพวกเขาก็เห็นว่าร่างกายขนาดใหญ่ของซือหม่าเซียนเปลี่ยนจากพุ่งไปข้างหน้าเป็นขึ้น และถูกมังกรทองทั้ง8ตัวด้านล่างยกขึ้นไปบนท้องฟ้าโดยไม่คาดคิดสายฟ้าสีทองล้อมรอบร่างของเขาส่องแสงอย่างเข้มข้น อะไรนะเกิดอะไรขึ้นทำไมทักษะวิญญาณของซือหม่าเซียนถึงถูกขัดจังหวะอย่างไรก็ตามสิ่งที่ทางอูหลินใช้ดูเหมือนจะไม่ใช่ทักษะวิญญาณแต่เป็นทักษะวิญญาณที่สร้างขึ้นเองคล้ายๆกัน ความสามารถของทักษะอย่างไรก็ตามเมื่อผู้เล่นซื่อมาเซียนใช้ทักษะวิญญาณ3อย่างพร้อมกันภายใต้ผลกระทบความเร็วสูงเช่นนี้ เป็นไปได้อย่างไรที่ทักษะวิญญาณถูกขัดจังหวะและในขณะเดียวกันเขาก็ถูกบังคับควบคุมพระเจ้านี้สำหรับเขาแล้วมันคือหายนะ คำบรรยายของฟางเอ๋อฟังดูเหมือนเสียงประทัดและเธอพูดด้วยความเร็วที่สูงมากในเวลานี้อารมณ์ของเธอก็รั่วไหลออกมาพร้อมกับคำอธิบาย น้ำเสียงที่เหลือเชื่อนั้นพิสูจน์ได้อย่างชัดเจนว่าเธอไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในฉากปัจจุบัน ในพื้นที่รอยยิ้มดั้งเดิมบนใบหน้าของหลงเย่หายไปทันที เขานั่งตัวตรงโดยไม่ได้ตั้งใจจ้องมองไปที่เวทีการแข่งขันด้วยดวงตาที่ลุกโชน ก่อนหน้านั้นเขาได้จัดการกับซื่อเมาเซียนดังนั้นเขาจึงชัดเจนมากเกี่ยวกับความสามารถของซื่อมาเซียนแม้ว่าจะมีช่องว่างขนาดใหญ่กับเขาแต่เขาก็ถือว่าเป็นผู้นำในหมู่ปรมาจารย์วิญญาณในวัยเดียวกัน แม้ว่าการพัฒนาศักยภาพของเขาจะถูกจำกัดในระดับหนึ่งหากไม่ได้รับการฝึกอบรมจากวิทยาลัยสัตว์ประหลาดแต่เมื่อเทียบกับราชาแห่งสวรรค์ทั้ง8แล้ว เขาก็ตามหลังอยู่ไม่ไกล ปราบปรามคำสองคำนี้เหมาะสำหรับการอธิบายฉากบนเวที ไม่น่าเชื่อว่า Soul Master ประเภทจู่โจมถูกบังคับให้ควบคุมเขาในการเผชิญหน้าเพียงครั้งเดียวและเขายังคงเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่มีระดับพลังยุทธต่ำกว่าตัวเขาเอง จากนั้นพวกเขาก็เห็นถังอูหลินตามซื่อมาเซียนขึ้นไป มังกรเขย่าพื้นและกระทืบเท้าลงบนพื้นราวกับว่าเขาคาดเดาได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ดังนั้นเมื่อร่างของซื่อมาเซียนถูกยกขึ้นจากแรงกระแทกถังอูหลินก็รีบลุกขึ้นเช่นกัน การควบคุมแรงโน้มถ่วงก่อนห้านี้ของซื่อมาเซียนบนพื้นถูกทำลายอย่างกระทันหันด้วยการเตะที่สั่นสะเทือนของมังกร ถังอูหลินเหยียดแขนออก และกรงเล็บมังกรทองคู่หนึ่งกางออกทั้งสองข้างของร่างกายเหมือนกับหินที่กางปีกออก ในขณะเดียวกันร่างกายของซื่อมาเซียนเป็นอัมพาตจากการถูกยกขึ้นและเขาไม่สามารถควบคุมร่างกายได้ พลังงานและเลือดในร่างกายของเขาเพิ่มขึ้นและผลกระทบที่น่าสะพรึงกลัวทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกไฟไหม้ ในเวลานี้เขาฟื้นตัวจากสถานการณ์การหันก่อนหน้านี้แล้วแต่สิ่งที่เขาทำได้คือขดตัวให้มากที่สุดปลดปล่อยพลังวิญญาณของเขาให้มากที่สุดและสกัดกั้นการระเบิดของถังอูหลินก่อน กรงเล็บมังกรทองกำปั้นของเขาแทนที่จะจับมันด้วยกรงเล็บอันแหลมคมเขาทุบลงด้วยกำปั้นทั้งสองในเวลาเดียวกันเมื่อถังอูหลินเหวี่ยงแขนของเขากลับจากด้านบนศีรษะ สร้างรูปร่างต่อต้านคันธนูเสียงร้องของมังกรที่ลึกล้ำบนร่างกายของเขาก็ปั่นป่วนราวกับว่ามังกรยักษ์ย้ายตื่นขึ้น บูม ผู้ชมหลายคนปิดตาของพวกเขาในขณะนี้ซือหม่าเซียนซึ่งล้มลงอย่างโจ่งแจ้งกระแทกพื้นเป็นรูปเกลียวมังกรทองเขย่าพื้นเบื้องล่างและมังกรทองเขย่าเบื้องบนเกิดเป็นส่วนผสมที่ลงตัว เมื่อเขาตกลงมาจากท้องฟ้าและถูกกระแทกลงบนพื้น เวทีการแข่งขันทั้งหมดก็ส่งเสียงแตกหักอย่างน่าตกใจ หลุมลึกขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นที่ใจกลางของเวทีการแข่งขันและรอยร้าวจำนวนนับไม่ถ้วนเริ่มต้นจากจุดนั้นและแพร่กระจายไปยังบริเวณโดยรอบอย่างรวดเร็ว ร่างของถังอูหลินสว่างวาบเขาเปลี่ยนทิศทางในอากาศและเท้าของเขาลงบนพื้นพร้อมกับเสียงบูมที่อู้อี้ ภายใต้แสงแดดเกล็ดทั่วร่างกายของเขาส่องแสงสีทองพราวและกรงเล็บมังกรทองคู่ของเขาก็ส่องแสงเย็นแยะเยือกยิ่งขึ้นไปอีก ผู้ชมเงียบกริบในสายตาของพวกเขานี่ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแต่เป็นสัตว์ประหลาดรูปร่างคล้ายมนุษย์ ซื่อมาเซียนเผชิญหน้ากันผู้เข้าแข่งขันรายนี้เป็นที่รู้จักในฐานะผู้มีพรสวรรค์ที่โดดเด่นที่สุดของวิทยาลัยชิงหลัวยุติการต่อสู้ เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์รีบไปที่เวทีการแข่งขันทันทีและฟางเอ๋อก็อ้าปากกว้างบนพลับพลา เธอแน่ใจอย่างยิ่งว่าถ้าถังอูหลินต้องการฆ่าซือหมาเซียนก่อนหน้านี้เขาแค่ใช้กรงเล็บมังกรฉีกซือหมาเซียนเป็นชิ้นๆแรงอะไรเบอร์นี้สิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่คือราชาวิญญาณที่มีวงแหวน5วงซือหมาเซียนไม่ได้ประเมินคู่ต่อสู้ต่ำไปอย่างแน่นอนในการโจมตีครั้งแรกของเขาอย่างไรก็ตาม เพียงแค่โจมตีเพียงครั้งเดียวเกมก็จบลงด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ซือหมาเซียนไม่มีโอกาสแม้แต่จะปลดปล่อยเกราะต่อสู้ของเขา ในโลกของปรมาจารย์ญาณโดยทั่วไปแล้วการมีอยู่ของชุดเกราะเป็นตัวแทนที่ทรงพลังที่สุดอย่างแน่นอน Soul Master ในระดับเดียวกันไม่ว่าจะมีหรือไม่มีเกราะต่อสู้ก็มีความแข็งแกร่งที่แตกต่างกันอย่างมาก อย่างไรก็ตามประเด็นนี้ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงตั้งแต่ถังอูหลินเข้าร่วมการแข่งขันนี้ ชุดเกราะต่อสู้ทั้งหมดดูเหมือนจะไม่มีความหมายต่อหน้าเขาเพราะไม่เคยมีปรมาจารย์ชุดเกราะต่อสู้ที่สามารถแสดงพลังของชุดเกราะต่อสู้ต่อหน้าเขาได้ ในการแข่งขันตัวต่อตัวครั้งแรกสวมชุดเกราะต่อสู้แต่การแข่งขันก็จบลงโดยไม่มีการโจมตีแม้แต่ครั้งเดียว หลังจากนั้นชุดเกราะต่อสู้ของฮัวลานซึ่งเขาไม่สามารถสวมใส่ได้ในเวลานี้ซือหมาเซียนแย่ยิ่งกว่าเขาไม่สามารถแม้แต่จะสลัดชุดเกราะต่อสู้ออก การแข่งขันของถังอูหลินจบลงเร็วกว่าและน่าตกใจกว่า เดิมทีผู้ชมทวีปชิงหลัวหลายคนหัวเราะเยาะเขาเพราะเขาไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันกับไต้เย่เอี้ยนแต่ในเวลานี้ พวกเขาทั้งหมดเงียบ คนที่ยืนอยู่บนเวทีคนเดียวจริงๆเหรอเขาไม่ใช่สัตว์ร้ายเหรอ ผลลัพธ์ได้รับการตัดสินแล้วและผู้ตัดสินประกาศชัยชนะของถังอูหลิน